สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเฮ็ดผัดกะเพราปลาหมึก ปลาหมึกก็สีสันสวยงาม ใส่พริกหลายๆ แล้วก็กระเทียม มื้อนี้ก็กำลังแกะกระเทียมอยู่ กระเทียมหัวใหญ่ บ่แม่นกระเทียมน้อยเด้อพี่น้อง เพราะว่ากระเทียมน้อยขี้คร้านแกะมัน เปลือกมันน้อยโพด ก็เลยใส่กระเทียมจีนหัวใหญ่เอา แกะด้วยมือ ใส่หลายๆ ก็แซ่บหลาย กระเทียม อันนี้ก็เป็นบักพริกสิใส่กับผัดกะเพรา แดงๆ เขียวๆ มีกระเทียมพร้อม ใส่ไปเลย แล้วก็กะเพรา ใบกะเพรา ใบกะเพราหลายวันแล้วล่ะ จะเป็นเหี่ยวๆ แหน่จักหน่อย แต่ว่าก็น่าจะหอมอยู่ เอามาผัดกะเพราเด้อพี่น้อง ลองเบิ่งต่อไปว่าสิเป็นตากินบ่ เตาเก่าเจ้าประจำในการทำกับข้าวของเราวันนี้ ตั้งน้ำมันให้ร้อน แล้วเริ่มทำการผัดได้เลย ใส่พริกกระเทียมที่ตำไว้เมื่อกี้นะ ก็ผัดให้หอมพี่น้องเอ้ย หอมแล้วตอนนี้ กลิ่นหอมมาก อันนี้ปลาหมึกที่เตรียมไว้แล้ว ล้างสะอาดแล้ว เอาลงมาผัด คนเล็กน้อยถึงปานกลาง นี่ก็ปรุงรสเด้อพี่น้อง ปรุงรสแบบบ้านๆ เฮานี่ล่ะ นี่ หน้าตาเป็นตาแซ่บอยู่ ใส่ใบกะเพราล้างน้ำเหี่ยวจ่อยพี่น้องเอ้ย ดำปี๋ๆ อยู่ใบกะเพรา แต่ว่าก็หอมอยู่ แล้วแล้ว หน้าตาบ่ปานใด แต่รสชาตินี่ อุ้ย แซ่บคัก เรียบร้อยแล้ว ควันตวดๆ เลยพี่น้องเอ้ย นี่ผัดกะเพราหน้าตาประมาณนี้ จะทำไข่ดาวต่อพี่น้อง จะได้เทน้ำมันใส่ เฮ็ดไข่ดาวเนาะพี่น้องเบิ่งเด้อ ไข่ดาวสิเป็นตากินบ่ รอแป๊บหนึ่งน้ำมันฮ้อน นี่ไข่ดาว ใส่ไข่เป็ดเด้อพี่น้อง สีเหลืองงามงาม สวย เหลืองคัก เอาน้ำมันใส่ตรงกลางมัน ตุ้มๆ หน่อย โอ้ย สวยพี่น้องเอ้ย ไข่ดาว กลับนิดหน่อย เหลืองห้อยอยู่ งามอยู่พี่น้องเอ้ย หน้าตางามพี่น้อง ไข่ดาว สำเร็จเสร็จสิ้น นี่ เป็นตากินบ่พี่น้องเอ้ย มากินข้าวแลงนำกัน